วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์พรหมเทพเทวดาเปรตอมนุษย์ได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจะใช้สิ่งเหล่านี้เป็นอุบายให้มนุษย์เกรงกลัวต่อบาปและทำความดีใช่หรือไม่ครับ
มี สองลักษณะคือหนึ่ง ใช้เป็นอุบาย จะพูดอย่างนั้นก็ใช่ ในกรณีที่เราไม่มีญาณหยั่งรู้ นั่นต้องแยก เป็นกรณีไปกรณีที่เรารู้ไม่ถึงท่านเราจะบอกว่าไม่จริงก็ไม่ได้ เหมือนทุกวันนี้ สูตรทางคณิตศาสตร์ที่ไอน์สไตน์คิด ก็ยังไม่มีใครรู้หมด ใช่ไหมรู้แค่บางส่วนแล้วก็เอามาทำเป็น ระเบิดปรมาณูทำโน่นทำนี่ อีกต้องหลายสูตรที่ คิดไม่ออกแล้วจะบอกว่าไอน์สไตน์โกหกก็ไม่ได้ เพราะเรารู้ไม่ถึงเขาณวันหนึ่งคนคนหนึ่งรู้ถึงสูตรของเขาแล้วผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาได้อ้าวนี่ไง มันพิสูจน์ความจริงเข้ามาเรื่อยๆเรายังนั่งเข้าฌานสี่แล้วใช้อภินิหารของฌานสี่คือสมาธิไม่ได้ เราจะปฏิเสธว่าอิทธิปาฏิหาริย์นรกสวรรค์ไม่มีก็ไม่ได้เพราะพระเจ้าทำได้ เพราะฉะนั้นนี่คือกรณีที่ เรายังไม่สามารถปฏิเสธคำของพระองค์ได้ทุกกรณีเพราะมันเป็นของละเอียด ปราณีตที่เราทำไม่ได้อย่างท่าน นั้นเราตรวจสอบในธรรมะชั้นตื้นๆที่เราตรวจได้ไปก่อน ถ้าตรง มันจะเริ่มมีศรัทธาขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับขั้น กรณีที่สองเป็นอุบายหรือเปล่า สมมุติว่าเป็นอุบาย ภายใต้การไม่มีญาณหยั่งรู้ ถ้าโยมไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามี นรกมีสวรรค์มี นะ โยมก็ จะต้องเชื่ออีกรูปแบบหนึ่ง นั่นคือจะต้องมีการเชื่อสองแบบ นะ คนเชื่อว่ามี อีกคนที่คัดค้านก็จะต้องเชื่อว่าไม่มี ถูกต้องไหมถ้าโยมบอกว่าสิ่งที่พูดว่ามีผิด โยมก็ต้องเชื่อว่า นรกสวรรค์ไม่มีใช่ไหม มันก็จะเป็นสองความเชื่อ นะ นรกสวรรค์ไม่มีก็ต้อง พ่วงกับความเชื่อที่ว่ากรรมดีกรรมชั่วไม่มีเพราะมันจะพาส่งผลให้เราไปสู่ นรกหรือสวรรค์ มันจะพ่วงความเชื่อนี้มาด้วยคิดให้ดีนะนี่ผู้เจ้าอธิบายไว้เลยนะ ส่วนคนที่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีก็จะต้องพ่วงกับความเห็นที่บอกว่ากรรมดีกรรมชั่วมีเข้าไปด้วย เห็นนะ ในสองความเห็นนี้ คนไหนดีกว่ากัน ผู้เจ้าให้มาวิเคราะห์ นะ นั้นผู้เจ้าบอกว่าคนที่ไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมี คนคนนี้จะทำอกุศลได้ทุกชนิด เพราะเขาจะไม่เชื่อว่ามีอะไรมาตอบสนองและเขาไม่ต้องไปเกิดในนรกหรือสวรรค์อะไรทั้งสิ้นชาตินี้ชาติเดียวจบกัน นั้นโยมจะฆ่าใครก็ได้ ฆ่าก็ฆ่าแล้วมีอะไรมันไม่ใช่อกุศลอกุศลไม่มี บุญบาปไม่มี กรรมดีกรรมชั่วไม่มีโง่แล้วไปเชื่อในโง่แล้วเพราะโลกนี้โลกหน้าไม่มี นะ ขโมยของใครก็ได้ ฉันสบายคนเดียวก็ไม่มีปัญหา ใช่ไหม จะบูชายันบูชาอะไรจะฆ่าสัตว์เป็นร้อยเป็นพัน ก็ไม่เป็นไร แต่ก่อนอาตมาสมัยเด็กๆเนี่ย บ้านข้างๆเขาตรุษจีนเขาเชือดไก่ อาตมาก็ไปนั่งอยู่ในบ้านเขา โอ้โยมมันมีไก่อยู่ตัวเขาเชือดไม่ขาดนะคอมันก็ขาดแต่ขาดไม่สนิทมันยังเหลือนะ ตัวมันก็อยู่คอมันก็ห้อยอยู่กับตัวแล้วมันก็คือปือปีกบินหนีไป อุ้ยคอยัง ห้อยอยู่เลยขาดไปมันก็บินไปทั้งคอขาดอย่างนั้นรอบบ้านเลยเลือดสาดไปเต็มบ้านโอ้โหภาพยังติดตาประมาณนี้ นะ น่าสงสารมาก เนี่ย สัตว์ล้มตายเต็มไปหมดเลยเขาบอกได้บุญ ใช่ไหมแต่ผู้เจ้าบอกนรกเนี่ยอย่างเงี้ยนรก นะ ผู้เจ้าก็บอกว่าพระองค์ไม่ได้ตำหนิการบูชาไปเสียแต่พืชนะ ถ้าการบูชาใดเนี่ยแพะแกะไก่สุกรช้างโกมาล้มตายเนี่ยเป็นไปเพื่อนรก นะ แต่ถ้าบูชาแล้วไม่เบียดเบียนสัตว์เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ นะ นั่นนี่คือความเห็นของคน ทีนี้ คนที่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีพระเจ้าบอกคนคนนี้จะสร้างกุศลมากกว่าอกุศล เพราะเขาจะไม่ค่อยกล้าทำบาปเขากลัวบาปจะมาตอบสนองเขาแล้วเขากลัวเขาจะไปอบาย พระเจ้าเลยถามว่าภายใต้การไม่มีญาณหยั่งรู้ความเห็นของใครดีกว่ากัน อันไหนจะเกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วก็สังคมมากกว่ากัน ขณะที่คนคนนี้จะอยู่ในโลกปัจจุบันอย่างเป็นทุกข์เพราะเขาเริ่มสร้างกรรมที่เกิดการเบียดเบียน นะ เพราะนั้นเมื่อเขาเบียดเบียนเนี่ยเขาจะถูกด่าว่าสาปแช่งติดคุกติดตารางเนี่ย นะ ปัจจุบันก็อยู่เป็นทุกข์ตายไป นะ ถ้าโลกหน้าไม่มีโอเคปัจจุบันเป็นทุกข์แน่นอน แต่ถ้าโลกหน้าเกิดมีจริงเนี่ยไอ้นี้ก็ตกนรก ทุกสองต่อไงปัจจุบันทุกข์โลกหน้าทุกข์ แต่คนที่สร้างกุศล มากกว่าปัจจุบันก็จะอยู่เป็นสุข นะ ถ้าตายไปโลกหน้าไม่มีอย่างน้อยปัจจุบันฉันอยู่เป็นสุข แต่ถ้าโลกหน้ามีก็เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์สุขสองต่อ คนคนนี้ถือความเห็นนี้สุขสองต่อคนคนนี้ถือความเห็นนี้ทุกข์สองต่อแล้วเธอว่าจะเลือกอย่างไหนดีกว่ากัน นี่เป็นการตอบด้วยเหตุผล ที่พระเจ้าบัญญัติเอาไว้เห็นไหม พระเจ้าคิดละเอียดนะ นี่คิดแบบไม่ต้องมีญาณอย่างรู้ นะ
ครับ ท่านละเอียดและท่านก็ผมว่าท่านทันสมัยนะครับ
ใช่
ใช้เหตุผล
ใช่ทันสมัยใช้เหตุผลหมดเลยแล้วนี่พูดมา 2,000 กว่าปีโยมมีพระสูตรหมดเลย โยมคิดดูสิว่าพระเจ้าเหมือนกับจะรู้ล่วงหน้าหมดเลยว่าโยมจะถามอะไร ใช่ไหม อย่าถามอย่างเงี้ยมาฉันมีคำตอบนะ
เพราะคำถามที่กองอยู่นี่คำพระพุทธเจ้าตอบได้หมดเลยนะครับอาจารย์
คำพระเจ้าตอบได้หมดเลยโยมเห็นไหม